ตัวนี้ล่อนี่ล่อคู่กันตัวนั้นน่ะ
อันนี้ครับผม ตัวนี้
น้ำหนักเดียวกันตอนร้อยสูงเลย
ลงสังเวียนเรียบร้อยครับ หนึ่งยกกับ หนึ่งนาที
สิบนาทีสิบนาที
สิบสิบนาทีบอพิษครับหนึ่งยกกับสิบนาทีครับตัวนี้ ลงสังเวียนเรียบร้อยครับ หนึ่งยกกับสิบนาทีครับไก่ตัวนี้
นักสองสามร้อยดีแน่
สองโลสามตัวนี้ มวยเป็นยังไงมวยตัวนี้
ลูกซีล่อลูกกุ๊กกิ๊ก
มาหล่อแล้วครับเด้อตัวนี้มาหล่อเนี่ยตุกติ๊กเนี่ยจังหน่อย
เตะรู้เตะถึก
มีมี เตะรู้ครับตีนนี่แม่นครับ มันเป็นคู่กันนะครับเด้อนี่เด้ออย่าว่าทายตัวเดียวเด้อโมเมนต์นะผมจะทายตัวหนึ่งเด้อนี่มันคู่กัน ตัวนี้คนละโตกันนะครับ นี่ <coughs> ชนะมาแล้วครับยกหนึ่งกับสิบนาทีตัวนี้ ชนะมาได้ตัวนี้เตะแม่นครับตัวห้านี่
น้องนี่แต่มันร่อยดี มันมันที่มีหล่อเนี่ยวิ่งมันคือวิ่งเลยวิ่ง
ผ่าน ผ่านสังเวียนมาแล้วครับตัวนี้ครับ
คู่กันเลย
ยกหนึ่งกับสิบนาทีเห็นปะ
ใกล้เออใกล้แปดเดือนเออ
ยกหนึ่งกับสิบนาทีครับตัวนี้
แปดเดือนเก้าเดือนนี่
นี่เจ้าของไก่นะครับนี่ เบิ้งตีนเบิ้งเบิ้งผมว่าโอ้นี่เก็บมาเลย เบิ้งนะครับเด้อ
เดี๋ยวอีล้อไกลหมด
ยกหนึ่งกับสิบนาทีครับอันนี้
เดี๋ยวมันเลย
หน้าตาบ่บ่บาดปานใดเนาะจักมือเลยเนาะลงมา
มันพออาทิตย์อยู่
พันอาทิตย์อยู่ครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นนี่
มันถึงอาทิตย์อยู่
เบิ้งหอนเด้ผมบ่เคยเห็นหอนจังซี่นะนี่เขาเอิ้นหอน
หอนหาน
หอนห่านครับเบิ่งเด้อ
เคยหอนหาน
โฟกัสบ่กล้องผม หอนห่านครับไก่หอนห่านเนี่ยครับเด้อ
นี่
เด่นๆครับ
นี่เลยบ่บ่บ่นี่
อีนี่ก็ที่เด็ดด้วยกันหมอนี่ก็ได้
บ้างเพเดียวนี่สองตัวนี่ก็เตะแล้วนี่ เจ็บเจ็บแต่
สวยไก่งามเตะเจ็บครับครับเตะแม่นครับขึ้นแม่นขึ้นมันโดนนะครับไก่ตัวนี้
ตัวยุกตีนขึ้นเนาะไกลมันนี่
ยกตีนขึ้น โดนได้ครับ เตะแม่นดีๆนะครับเด้อบ่ได้มาขี้โม้ขี้มีหรอกครับเรื่องจริงนะเพราะว่าลงสนามกันมาแล้วเนาะ
เจ้าของเพิ่นก็ว่าบ่อยากขายขนาดราคาคือปล่อยกัน <laughs> ตัวเตะกูว่าหัว